ชื่อว่าอานันต์ชัยสารเป็นคนบ้านใด
ปกตินครชัยแอร์มันบ่จอดว่าแม่นเหรอ
บ้านน้ำสมเตะ
โสมสุขครับ
บ้านซื้อบ้านนี่หยัง
คือบ้านโสมสุขอำเภอน้ำโสมครับ
อ๋อ แบบมันมาหอดหมอชิตจักโมง
บ้านสมสุข
ครับ
พ่อแม่จำอายุพ่อแม่ได้บ่เนี่ย
อ๋อก็ทัน
จำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้เนาะมาสมัครกับพี่อิ๋วครั้งที่สอง
แต่ว่าคันต่อไปคันเธอมาเฮ็ดวีซ่า
แม่นบ่
เธอต้องออก
ครับครั้งที่สอง
สิไปโรงงานใด
มาเร็วกว่ารอบนี้ สักชั่วโมงหนึ่ง
อะไรจักรยานนะครับ
อะไรจักรยาน
แล้วจะค่อยจอด
มั่นใจแล้วบ่รอบนี้
ชื่อนามสกุลของแม่ถูกต้อง
มั่นใจครับ <laughs> ร้อยเปอร์
ร้อยเปอร์แล้วร้อยเปอร์แล้วตอนนั้นบ่มั่นใจเนาะ
ครับ
มาสมัครสองรอบแล้ว
พี่ชายเธออยู่กรุงเทพเกาหลีบ่ได้อยู่ประจำที่
รอบแรกบ่มั่นใจ เฮ็ดงานหยังได้ในเมืองไทย
มันอยู่ไต้หวันอยู่เมือง
เฮ็ดงาน
ไถเย้า
เคยเฮ็ดแอร์มาก่อนครับ
ผลิตแอร์เอ้ยบ่แม่นไอ้ซ่อมแอร์บ่หรือว่าจั่งใด
เธอบ่กลับมาซอยเมีย
ไอ้ติดตั้งแอร์เคย
ติดตั้งแอร์
สิอยู่
ตาม
ยาวเลยบ่
ร้านค้าหรือตามจั่งใด
ตาม
อืม
อพาร์ตเมนต์นะครับ
ตามอพาร์ตเมนต์เนาะ อันนี้เฮ็ดนานบ่
ไอ้นานอยู่ครับกับลุง
คือบ่ดัง
ประมาณจักปี
ลุงรับเหมา ไอ้2 ปีได้ครับ
ใช่ใช่
2 ปีเนาะแล้วอีกหม้องหนึ่งเด้
อยู่
จัดเรียงสินค้าครับ
อะไรที่จำพี่ชายเธอบ่ได้ที่หน้าเธอคือกันเลย
ปัจจุบันเนี่ยเฮ็ดอยู่นี่ครับ ปีหนึ่ง
เบิ่งคือตาแต่คันถอดแมสอะสิบ่คือแต่ว่าดูอาการมัน
จะเลี้ยงสินค้าในห้างบ่หรือว่า
แมคโครครับ
คือ
ในแมคโคร
ใส่แมส
อันนี้เฮ็ดแค่ปีเดียวบ่
เธอสิอ้วนกว่า
อันนี้ยังเฮ็ดอยู่ครับปัจจุบันถ้าได้
เธอสูง
อ๋อ
ไป
กว่าบ่
นอกก็ออกมาเลยครับ
ก็สิลาออก แล้วเคยเฮ็ดงานอย่างอื่นอีกบ่
เคยอยู่ครับโรงงานครับ
งานอิหยัง
ไอ้โรงพลาสติกครับ
คุม
พวกขวดน้ำครับ ขวดนมขวดอิหยังอะครับขวดซันซิลอิหยังอะ อันนี้ได้ประมาณ7 เดือน
ขวดพวกขวดน้ำ เดี๋ยวเขียนหนังสือแล้วกัน เมืองนอกยังบ่เคยไปแม่นบ่
ยังบ่เคยไปครับ
อันนี้ครั้งแรกนะเชื่อมได้บ่ เชื่อม
เชื่อมบ่ค่อยได้ปานใดครับ
บ่ได้เนาะ
ครับ
รถขับโฟล์คลิฟต์ได้บ่รถยนต์ได้บ่
บ่ได้ครับ
รถยนต์บ่ได้
อืม
โฟล์คลิฟต์ก็บ่ได้
บ่ได้ครับ
ไฟฟ้าประปาได้บ่
ไฟฟ้าประปาพอได้ครับ
พอได้เนาะ ซ่อมบำรุงได้รู้จักบ่
อ่าโรงงานน็อต
ยังครับ
ยังบ่ได้เนาะไม้ปูนเหล็กงานก่อสร้างได้บ่
อันไหนครับ
ไม้ปูนเหล็กงานก่อสร้างพื้นฐานนิดหน่อยได้บ่
ไม่รู้ แต่ว่าคันสมมุติว่างานน็อตบ่
บ่ได้
พอได้
ได้สมมุติเขามีอิเล็กทรอนิกส์
เขียนหนังสือข้างขวาแม่นบ่
ครับขวาครับ
เขามาเพิ่นก็จะเบิ่งให้
มีรอยสักบ่
จ้ะ
มีข้างขวาครับ
เยอะ
ตรงไหนไหล่ขวา
แต่ ในขา
ของอ้ายเธอมันอยู่เขาหยวนจินสูจินซู
สูบบุหรี่บ่
สูบบุหรี่สูบอยู่ครับ แม่บอกให้เลิกครับ
เขารับย้ายงานอย่างเดียว
ไปกักตัวเลิกได้เด้อ
ไทยเพราะว่า
เพราะว่าพี่ส่ง
เขาบ่อยากจ่ายค่า
เออ
ไปหลายคนแล้ว
เรา
ผมเคยอ่านใน
เออ
<laughs> ที่โดดตึกตาย
เออนั่นล่ะได้เบิ่งบ่
ได้เบิ่งอยู่
เธอไปอ่านพี่อยู่ไสตอนนี้เธอติดตามพี่อยู่ไส
แต่ในไลน์กลุ่มอะครับ
อ๋อพี่เธออยู่ในไลน์กลุ่มพี่อยู่แม่นบ่
แม่นครับผมก็เบิ่งเรื่อยๆครับ
อ๋อในไลน์กลุ่มใหญ่น่ะ
ครับ
ที่มีพันกว่าคนน่ะ
คือเขาให้ชื่อพ่อนามสกุล
ครับ
เออนั่นล่ะเบิ่งเรื่อยๆก็คือบ่มาแต่เร็วๆเนาะเธอก็มาช้าเว้ย
ชื่อแม่นามสกุล
อืมผมลางานแบบ
ลางานบ่ได้
หัวหน้าใช่ผมลาพักร้อนนะ
ไปโรงงานหยังเนี่ย
ว่าหมู่ฝากให้โรงงานหยังบุอะไรจักรยานหยังเพิ่นบุ เดี๋ยวจังเบิ่งจังว่ากันเขียนชื่อใส่หม้อง
ไอ้ อันน่ะขอ อะไรจักรยานล่าสุด
มันก็มีเมอริดาใจแอนแล้วก็เอ็ดแลมแค่นี้ตัว
อ่าน สแลม
มีแค่นี้หนึ่ง
มีวิลลิ่ง
บอวิลิงมันอยู่ไทจงคันว่าจางหัว
อ๋อ
จางหัวมันก็มีแต่เมอริดา ถ้าใจแอนมันก็อยู่ไทจง เออเธอต้องไปถามซื้อมาเพราะว่ามันบ่รู้จักซื้อ เอาอันนี้นามบัตรพี่
มีฮอนพร้อม
เออมีฮ้อนให้อมลูกอมฮาร์ทบีท
อ๋อลูกอม เนี่ย
อย่างดี
ไม่ต้องไม่ต้องบอกแค่นี้
นี่
มันเพิ่มความน่าถูกต้องไหม
ส่งมาไป ซื้อโรงงานหยังสิได้ฝากให้ถือ
สุดท้ายในจุดขึ้นในทางภายในมีลงมือสองข้างที่หนึ่งจุดนะ
งานมันหลายเนาะจักสิให้ไปโรงงานใด แต่ว่าถ้าให้พี่เลือกให้เอาเขตจางหัวใกล้ๆหมู่บ่ล่ะเยอะแยะ
นี่ เอิ้น
หยวนหวง ทำงานบอกงัว
ทำไม
ด่ากัน
อ้ายมันเป็นอ้ายอ่ะเป็นยายเหรอ
บ่มันเป็นคำศัพท์ที่หมู่เว้ากัน
เออ
บักงัวว่าซั่น
ถึกดาเลยประเทศหนึ่ง
เดี๋ยวฉันสิด่าเดี๋ยวฉันสิด่าซุมเธออีแต่ว่ามันก็
ไม่ได้เธอจะด่าฉันอย่างนี้ไม่ได้เธอจะแท็กลงเฟซประจานเธอนะ
เออ
เธอ
บ่พี่เข้าใจอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเบอร์นี่เพื่อนครับมึงว่านี่ผมกินต้มไก่ใส่ซา ผมสวนโลกมีปัญหาไหมครับอาจารย์
ใส่ซาบ่เป็นหยัง
โอ้แม่ฉัน
ต้มไก่ใส่ซา
เลยคิดในใจว่าจะเอาลงแท็บลงเฟซเลยเลยเพราะเอาอะไรก็เอาเลยก็ ทำร้ายน้อง
เออ
โรงงาน หวนหวน